สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา อันนี้ aion Y Plus
รีวิวรถยนต์ไฟฟ้า aion ใช่ไหมครับ
ใช่
ฝั่งนี้มี aion อะไรนะครับ
aion Y Plus
อ๋อ aion Y Plus นะครับ โอ้โห เยอะมากเลย มีสีอะไรบ้างครับตอนนี้
มีสีขาว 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 มีสีขาว
ตัวนั้นเป็นอะไรครับ M8 หรือเปล่านะ
M8 ครับ
ว้าว ตัวนี้เป็น M8 นะครับผม PHEV นะครับผม ไฟฟ้าบวกน้ำมันปลั๊กอินวิ่งได้ถึง 1,000 กิโลนะครับ
อันนี้มันเติมน้ำมันได้ด้วยนะ
ใช่ คันนี้เติมน้ำมันได้ ส่วนฝั่งนี้เป็น aion อะไรครับ
aion UT ครับ
aion UT วิ่งได้กี่กิโลครับ 420 กับ 500 กิโลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีทั้งหมด 2 รุ่น มีสีอะไรบ้างครับ
สีน้ำตาล มีสีฟ้า มีสี
Silver
มีสีเลือด
สี silver สีเขียวนะครับ แล้วก็สีเบจนะครับ ภายในเลือกได้ 2 สีใช่ไหม ว้าว
สีเบจ
วันนี้มาขายรถช่วยพ่อเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ชวนเขามาทดลองขับหน่อยเร็ว
ได้ครับ
บอกเร็ว บอกลูกค้าเร็ว มาทดลองขับได้นะครับ
มาทดลองขับได้นะครับ
ที่ PPG Auto
จีออโต้
มหาสารคาม
มหาสารคาม aion มหาสารคาม
โชว์รูมอยู่ที่ไหนครับ ติดกับถนนแก่งเลิงจาน
แก่งเลิงจาน
ติดกับศูนย์อะไรครับฮีโน่
ฮีโน่
ว้าว
ฮีโน่ ฮีโน่
นอกจาก Y Plus แล้วก็
แล้วก็
UT มี aion อะไรอีกครับ
aion UT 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 aion UT
ด้านบนมีอะไร aion อะไร aion V
aion V
aion V มีตู้เย็นด้วยใช่ไหมลูก ว้าว ทำไมวินรู้
เราพาไปดูข้างในนะ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยเข้าไป แล้วก็มีอะไรอีกรุ่นหนึ่ง Hi-Tech HT ใช่ไหมลูก
เข้าไปขายข้างใน
โอ้ ไม่ต้องถ่ายข้างบนก็ได้
ไม่อยากถ่ายอยู่ข้างใน
ได้ เดี๋ยวพ่อพาไป งั้นยังไง สวัสดีครับก่อนเร็วๆฝากเข้ามาทดลองขับกับพ่อหน่อย
สวัสดีครับ
บอกลูกค้าก่อน
ลูกค้ามาขับลอง
ขับ
ขับ
กับพ่อได้นะครับ
ครับ
ติดต่อที่เบอร์
ที่เบอร์
081
081
394
394
3728
28
เบอร์เซลเกม
เบอร์เซลเกม
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสิ